เราก็แรงนี่เราก็แรงนี่
อย่าไปยอมดิถ้าเราไม่ผิดอ่ะ
คืออย่าว่าแต่นั่นเลยอีนี่ก็ไม่ธรรมดาละอีนี่มันไม่ยอม นะ
แล้วพี่ถามอย่างหลังจากที่ทะเลาะด่ากันเนี่ยเคยเจอหน้ากันไหม
เจอ
เออเวลาออกเออ
แล้วทำไงอ่ะรัศมีอำมหิต
ก็มองแบบบิดเบียด
โอ้
มองเหยียดคือลักษณะผู้หญิงมองหัวเสร็จแล้วมองเท้าไล่ลงมาเรื่อยๆอุ้ยทั้งตัว
ย
มองเขาแล้วก็มองหัวสิคะ
ไม่ถึงเท้า
เอามองเท้าก่อ
โอ้โห
โอ้
น
คือจะบอกว่าเท้าน่าสนใจกว่าหน้าอีกอ่ะโอ้โหนี่หนักมากนะฮะ
เออ หน้าตาก็ไม่เท่าไหร่ทำไมกูต้องกอบมึงด้วย
เอางี้ดิอ๋อมอ๋อมไม่รอขี้แมวแล้วอ๋อมอะไปขี้เองเลย
<laughs> ลองดู
เอ้าพอดูสถานการณ์แล้วคงกลับมาดีกันไม่ได้แล้วล่ะ
ไม่ บางทีเราไม่ต้องแคร์หรอกเราก็ยืนยันตัวตนใน Facebook ของเราต่อไปลงรูปเราเยอะๆเอาทุกมุมเอาให้สวยเลย
เออ <coughs>
ดูซิว่าใครก๊อปใครกันแน่
ถูกต้องนะสุดท้าย
นะไม่ต้องไปกลัว
พี่ผมว่าเขาอาจจะเครียดเรื่องผู้ชายอะไรมาอยู่หรือเปล่า
เออ
อาจจะไม่ได้ว่าเรื่องอ๋อมอย่างเดียว
แล้วหนูอาจ
น่าจะใช่อะพี่
แอบแย่งแฟน
อยู่ตรง
ฮะ
เพราะว่าของหนูนี่แบบหล่อมาก
อันนั่นแน
แฟนหนูหล่อ่มาก
เอ้นี่มันโทรมาปรึกษาหรือมา
ชักเดี๋ยว
โอ้
โชว์อีกแล้ววะเนี่ย
ชักรำคาญคุยกับอีอ๋อมแล้วว่ะ
<laughs> เอาล่ะ
แล้วเราคิดว่าจะเคลียร์ได้ไหมเรื่องนี้
น่าไม่น่าจะได้นะคะเพราะว่าหนูสวย
ไม่ได้หรอ
คือก็จะเกลียดกันไปตลอด
กว่า
เหมือนอ๋อมก็ไม่อยากเคลียร์เท่าไหร่แล้ว
ชีวิตเงี้ยเหรอ พี่อ๋อมชอบมีศัตรูมันสนุกดีอะ
ไม่เป็นไรลงรูปเราเยอะๆใน Facebook ช่วยได้ตัวตนเรามีอยู่
ลงไป 500กว่ารูปแล้วแหละ
มันยังคิดว่าเราก๊อปมันอีกเหรอ
500กว่ารูป
โอ้ถ้าทางมันลอยหนักเลยนะไอ้คนข้างบ้านเนี่ยมันชีวิตคงว่างมากอ่ะ
คือข้างมันสังเกตแขนมีรอยเข็มฉีดยาไหมฮะหรือว่ามี
เดี๋ยว แล้วพ่อแม่เรารู้ไหมว่าตอนนี้เรากำลังทะเลาะกับเพื่อนข้างบ้านอยู่
ก็รู้อ่ะ
อ๋อเหรอ
ก็ไม่มีหรอกก็เอาไข่พะโล้ไปให้เขากินทุกวันเนี่ย
อ๋อจริงๆซีกันเหรอมีมันคน
ชี้กัน
สีกัน
เดียว
โอ้ยเอ้ยนี่เราเพิ่งเคยเห็นนะเราเคยเห็นแต่ตัวปลอมที่ปลอมเป็นคนอื่นไอ้นี่หาว่าคนอื่นปลอมเป็นเราเว้ย
เออ
แปลกโลกเรามันเพี้ยนไปหมดแล้วนะ
ไม่ต้องไปแคร์นะไม่ต้องไปแคร์อัพโหลดรูปเราเยอะๆรู้ป่ะ
นะ
หนูไม่แคร์ค่ะ
ต้องอย่างงี้
เดี๋ยวสักพักอีกหนึ่งสายเป็นอีอายุ17จะโทรหาเราแล้วมาบ่นเรื่องอี
วัยรุ่น
เอา
อ๋อม
นี่
เบอร์มาสิเบอร์มาสิ
ตอนนี้ใน Facebook ชื่อเจมาเหอะบอกว่าถ้าตบกันรบกวนถ่ายคลิปมาให้ดูด้วยนะ
เดี๋ยวถ้าพี่เหงาอย่างนั้นนะพี่ไปพิมพ์สลัดโหลดดูกันเลย
ไอ้ตัวนี้ลักษณะอยากเห็นผู้หญิงโนเนียกันในตัวเนี้ย
โถชอบรู้สึกมีอารมณ์
เอานะ
ชอบใช่ไหมเอาไปนว่าอ๋อมยังไงก็ขอให้เคลียร์กันได้หรือถ้าไม่เคลียร์จริงๆก็อย่าถึงกับตบกันเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก
อืม
คนทั้งโลกมีตั้งหลายร้อยหลายพันล้านคนมันอีกคนต้องคนหนึ่งไม่ต้องไปแคร์หรอกนะ
เนอะ
นะฮะ
ค่ะ
นะ
โอเคแล้วเรา
อ่า
ขอบคุณมาก
คน
จะคิดถึงออมนะ
อย่าถือคนบ้าอย่าว่าคนเมา
จ้ะ
ถูก
ค่ะ
อ่าฮะนะฮะ
ต้อง โชคดีนะออมนะ
นะ
ค่ะ
คร
จ้
ครับ
ับ
า
เอางี้ซื้อยูฮูใส่ตู้ไปรษณีย์เขาสักหลอดหนึ่งก็จบไป
ครับ
อีนี่แหละ
โอ้หลายคนใน Facebook ยุเลยนะฮะบอกว่า
อะ
ตบฮะ
ให้ใช้วิธีละม่อมนะฮะ
ครับผมยังไงฮะ
ยังไงครับ
ตบเลยจบ
เดี๋ยวละม่อมเนี่ยต้องเบาๆ
เอ้ยไม่แน่นะ
เอาเหรอ
ละม่อมเนี่ยไม่แรง
เด็กยุคนี้แบบอาจจะเหมือนกับนักรบไอ้แบบพวกจอมยุทธปะมือกันแล้วจะกลายเป็นเพื่อนกันไง
อ๋อต้องมีแบบว่า
อ๋อที
มีการตบกัน
ปะทะ
หนึ่ง
ก่อน
กันนิดนึงแบบจอมยุทธจีนสมัยก่อนไง่
ใช
กลัวจะไม่จบอะเดี๋ยว
มิตรภาพเกิดขึ้นในวงตบกันนี่แหละ
ไม
ครับ
หลายต่อหลายคนแล้ว
เป็นเรื่องระหว่างแก๊งนะฮะ
โอ้ นะฮะมาอีกสายเลยดีกว่า
ยังไม่มีฮะ
มา
ไอ้
เอามาแล้วเหรอ
น้องไอ้น้องไอ้
ไออันไหนอ่ะ
สายหนึ่ง
สายหนึ่งเหรอ
มาไหมมาไหม
ไหน
มา
มาแล้ว
สวัสดีจ้ะไอ
สวัสดีค่ะ
อ๋อ
ไอใช่ไหมไอนะ
ใช่
เป็นไงไอมีเรื่องอะไรอยากจะมาเคลียร์
ไอ
อ๋อไอ้ทะเลาะกับเพื่อนแล้วแบบเพื่อนจะเข้ามาหาลัยเดียวกันอย่างเงี้ย
เออ
เออก็แบบไม่อยากคบแล้วแต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง
เอาทำไมช่วง
เดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนตั้งแต่เรียนเนี่ยเหรอ
ใช่
คือเริ่ม
แล้วเขาจะตามเข้ามหาลัยเดียวกันเหรอ
ใช่
ผู้ชายผู้หญิงผู้ชายผู้หญิง
ผู้หญิง
เอ้า
แล้วเดี๋ยวอยู่กลุ่มเดียวกันไหม
กลุ่มเดียวกันก็เหมือนตอนแรกสนิทกันแต่ว่าแบบทะเลาะกันมีปัญหาแล้วก็เหมือนเขาก็แบบไม่ค่อยมีคนคบทีเนี้ยเขาก็เลยแบบ
เออ ครับ เอ้า
เออ
ไม่แล้วคือมันแรงขนาดที่ไม่อยากจะกลับมาคบกันอีกเลยเหรอ
ใช่เขาเอา
ฮะอยาก
<laughs> เขาเอาไปด่าลับหลังอย่างเงี้ย
ฮะ
อ๋อแรงเลยเอาเดี๋ยวต้องถามก่อนเราจะไม่คบคนนี้แล้วใช่ไหม
จริงเหรอ
ใช่ไม่อยากคุยด้วยอะไรอย่างเงี้ย
โอ้ยงั้นก็ไม่ต้องแคร์หรอกเข้าไปเรียนนี่จะเข้ามหาลัยไหนพอบอกได้ไหมแถวแถวไหน
พวกรอบกัด
มอกรุงเทพ
โอ้ยมอกรุงเทพ
อืม
เป็นมากกว่ามหาลัย
<laughs>
ที่บอกได้คำเดียวว่าซอยเถิดเทิงบันเทิงมากๆนะ
นี่นี่
เอ้ยน้องเราว่ะน้องเราว่ะอีก
ฮะ
นี่สองคนนี้คุณอิกคุณโบ
เดี๋ยวพี่จะไปรับน้องเข้าคณะอะไรคะ
เออ
คณะอะไร
อ้าว
ฮัลโหลน้องไอ้
ไปแล้วหลุดหมดแล้วครับ
สายหลุดหมดเลย
อ้าว
อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา
ไอ้ไปแล้ว
เดี๋ยวรอ
เดี๋ยว
รอสายน้องไอ้ก่อน
ไอ้แป๊บนึง
เราพูดก่อนสำหรับคนที่จะเข้ามอกรุงเทพนะฮะมอกรุงเทพเนี่ยปีหนึ่งเนี่ยมีนักศึกษาเข้ากี่คน
ครับผม เฉพาะคณะนิเทศศาสตร์นะครับผมมีรุ่นผมปีผมที่เข้าปี43เนี่ยเข้าประมาณ
ครับ
2,000 กว่าคน
แล้วจบปีสี่กี่คน
เอาเฉพาะคณะผมจบอยู่ประมาณหลักเกือบ100 คนนะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวหรอกมันอาจจะทายไปก่อนก็ได้
ไม่ต้องกลัว โอ้
ใช่อันนี้ไม่เกี่ยวคน
คือเรียน
แล้วก็
มันเยอะไม่เจอกันหรอก
ใช่ไหมแล้วก็คนเรียนเยอะมากไม่ใช่เหรอ
อืม อืม
โอ้เรียนเมื่อก่อนนี้จะไปผับทีนึงนี่ต้องไปถึงมาธรรมศาสตร์
นี่
เออ
เดี๋ยว
เดี๋ยวนี้นี่จ่อกันอยู่ข้างๆ
เออเออ เออ
คุยกันถึงเรื่องมหาลัยอีกเข้าผับตลอดเลยนะฮะ
ไม่ใช่มันเป็นสิ่งคู่กัน
<laughs>
เหรอ
คือบางคนมองกรุงเทพเนี่ยนะนักศึกษามัน 40%เกิน 50% อะเป็นเด็กต่างจังหวัดเพราะ
เออ
เออ
ว่าโดยมากที่ผมถามเพื่อนว่าทำไมมาเรียนมองกรุงเทพ
อ๋อ
อืม
เออ
ก็เรียนกรุงเทพก็ชื่อมองกรุงเทพ
อ๋อคือ
อ๋อได้เหมือนเด็กเมืองอย่างเงี้ยเหรอ
เออถ้าไปเรียนถ้าไปบอกเพื่อนแถวๆไปขอนแก่นบอกเพื่อนเรียนธุรกิจบัณฑิตเพื่อนจะงงเฮ้ยมันแล้วจังหวัดอะไรอ่ะ
Bangkok University ไง อ่า
อ๋อ
อ้าว
<laughs>
ถ้าแบบมาเรียนกรุงเทพต้องเรียนมอกรุงเทพ
โอ้คุณนี่คนที่ไหนวะเนี่ยเฮ้ย ดูความรู้ว่า
อารมณ์ไปเมืองนอกไปเมืองนอกอะ
ใช่
เอาตอนนี้
Bangkok อยู่
ไอ้กลับมาแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวเรามาถามไอซ์ก่อนดีกว่าสวัสดีครับไอซ์
สวัสดีค่ะ
กลับมาแล้วกลับมาแล้วเมื่อกี้โทษทีนะตัดสายไป
อ่า ต่อต่อต่อ ต่อเรื่องที่เราทะเลาะเนี่ยมันหนักหนาขนาดไหนครับ
มันก็ไม่ได้หนักหนาขนาดนั้นแต่ว่าเขาเอาเราไปด่าลับหลังพอกลับมาคุยมันก็
อืม อืม
อืม
ไม่เหมือนเดิมแล้วมันก็ดูเฟกเฟก
อ
เออ
อ๋อแล้วเขามาในฟอร์มไหนอะมาแบบอยากจะดีด้วยหรือเปล่าที่เขาบอกว่าเออจะ
ืม
เออ
เข้าคณะเราอะไรเงี้ย
เขาคงกลัวไม่มีคนคบมั้ง
อ่า
อ๋อเหรอ
อ้าว
คือสุดท้ายแล้วเหมือนกันคือปกติเขาก็ไม่ค่อยมีเพื่อนอยู่แล้วใช่ไหม
เอางี้ถามไอซ์ก่อนดีกว่าว่าการที่เอาคบกันมานานเท่าไหร่แล้วเป็นเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ย
3-4 ปี
อืม
3-4 ปีแล้ว
3-4 ปีเราถามตัวเองว่าเราให้อภัยเขาได้ไหม
อืม
ให้ได้แต่พอคุยแล้วมันไม่เหมือนเดิม
เขาเฟกเหรอ
มันไม่คลิก
มันเหมือนแบบแก้ว
ใช่
มีจุด
มันร้าวแล้วไง
ใช่เหมือนกับเขาเดินมาคุยกัน
มันต้องใช้เวลาด้วยแหละแต่ว่าจริงๆแล้วการเข้ามหาลัยมันเจอกันยากแหละ
อืม โอ
อืม
คนเย้อะแยะ sec บางทีคนละ sec
เขาเข้าคณะเดียวกันเหมือนกันหมดเลย
เอ้ย ไม่หมด
คือรหัสเรียงต่อกันเลยป่ะ
ไม่จะบอกว่าต่อยเข้าคณะเดียวกันเนี่ยไม่เจอกันนะจะ
เออเนี่
หนี
บอกให้
ยวิชา
ได้
เออถ้าไม่ลง
เรียนก็ไม่เจอ
sec เดียวกันตอนลงทะเบียนก็ไปลงทะเบียนพร้อมเขาเดี๋ยว
ใช่
เออเราแยก sec เดี๋ยว
สลับไงจัดตารางสอนสลับเอา
เออ
หรือไม่ก็หลอกเขาว่าเนี่ยมันจะมีเซตหนึ่งสองสาม
แอบ
เออ
สี่ก็บอกเขาลงอีกเซตหนึ่งไป
เออ
หลอกมันเลยบอ
เออ
เออ
กว่าเนี่ยเราลงเซต A นะอย่าลืมลงกับเรานะพาไปลง
ครับ ใช่
อืม
แล้วพาไปลงให้เห็นด้วย
เออ
เออ
เนี่ยเราลงเซตนี้แหละลงเลยแล้วเราก็แอบหักหลังทีหลังว่าไปลงอีกเซตหนึ่ง
ใช่ เออแล้วทีนี้มันไม่เจอกันละ
โอ้
หาย
เราก็คบเพื่อนใหม่ที่น่ากลัวน่ากลัวคบคนแรงๆอ่ะ
ใช่ คบพวกอ้วนๆ
เออสักถึงแขนอะไร
อ้วน
โอ้โหสรุปอีนี่ไม่จบไปยาวไอ้
เงี้ย <laughs>
โอ้ยเดี๋ยว
ไม่แต่ย้ำเพราะว่าดีเจโบเนี่ยเรียนที่มอกรุงเทพก็จริงแต่ไม่เจอเพื่อนเลยเพราะว่ามา
เออ
ๆทำไมอ่ะ
จีบสาวอยู่ธรรมศาสตร์รังสิตนะ
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนแต่ที่มอกรุงเทพก็มีตัวนะ
ไม่
เหรอ
เออ
อ๋อ
ไม่ถึงใครถึงผมเนี่ยเหรอ
เออ
ไอ้เอ็กเผือก เอ็กเผือกจะเอาใช่ไหม
ช่วงนั้นคุณขับรถมาเยี่ยมผมบ่อยเหลือเกินนะ
อ๋อผมไปดูเด็กคุณที่อยู่ศิลปกรรมไง
เอาล่ะแล้วเราจะคิดถึงไอ้นะ
เอาให้ไปแล้วเหรอ
ไอ้เดี๋ยวไอ้บอกแทบไม่ได้ช่วยอะไรหนูเลยว่ะพี่
ฮะ
ไอ้เนี่ยวิธีที่บอกหลอกมันว่าลง sec นึงแล้วไปอีก sec นึง
เออลองดูลองดูลองดู
อ่ะยังไงเดี๋ยวเราคิดถึงไอแล้วกันขอบคุณไอมากด้วยนะครับ
โอ้โหปัญหาเพื่อน
แม่
อ่ะ
ไม่ลงรอยกัน
โอ้ปัญหาคลาสสิกนะ
เออปัญหาเรื่องของการทะเลาะกันเนี่ย
คลาสสิก ทะเลาะกัน
ไม่ต้องถามตัวเองก่อนว่าให้อภัยได้หรือเปล่าถ้าไม่ให้ไม่ได้ก็ช่างมันเถอะ
จริงๆมีเยอะ
นะ
เรียนไม่เจอกันหรอก
ครับผม
ไม่สนิทใจ
แต่จริงๆเนี่ยไปเครียดนะเพื่อนกันเนี่ยพอมันแยกกันสักพักเนี่ยแต่มันก็ไม่รู้สึกอะไรแล้วหมาย
ใช่
แล้วเออพอเพอ
ถึงว่าเออมันไม่ติดใจหรอก
แล้วงั้นเราพวกเราลองเอาพี่โบไปด่ารับหลังดูไหม
อ้าว ทำไมคุณต้องมาลองอย่างนั้นนะฮะ
ทุกวันนี้เราด่าต่อหน้ายังไม่พออีกเหรอฮะเอ
เพื่อจะให้อภัยได้อะ
วันนั้นก็เพิ่งด่าไปที่หายกันไปเลยนะครับผมอ้าว
อนะครับ เออ ครับ
ไม่เป็นไรเรื่องของคุณเดี๋ยวเราจะช่วยเคลียร์กันให้แต่ว่าเรื่องของการทะเลาะเนี่ยผมว่าเวลามันช่วยได้
ใช่ใช่
ใช่
ครับผม
นี่น้องแนนบอกมาเลยบอกหน้าธรรมศาสตร์เมื่อก่อนต้องสวีทดักค่ะ
โอ้โห
โอ้
ขอให้ไปสวีทดักกับกระชอนแต่
ย
จริงไหมเพราะว่าพี่แมนเราก็อยู่ธรรมศาสตร์เหมือนกันพี่
บอกด้วยว่า
ผมยืนยันได้สวีทดักเป็นผับบ้าอะไรไม่รู้เปิดแต่พัดลมฮะ
แมนพี่เผือก เอ้าแล้ว
ร้อนมาก
โอ
โอ้ไป้นี่ต้องทากย15ยุงเพียบ
ย
นี่คือเหมือนเป็นเพิงอยู่หน้าหอเหรอ
เป็นเหมือนร้านทำอย่างดีเลยนะแต่ว่าไม่มีแอร์
ใช่
ที่วิ่งข้ามถนนกันมาหรือเปล่าพี่
คือเวลาคนไปเที่ยว
ใช่
อ๋อ
สวีทดักรู้กันเลย
เออ
นะครับนอกจากเอาเหล้าไปฝากได้แล้วเอาแป้งเย็นไปฝากได้ด้วย
เออ
ตรงข้ามหออินเตอร์นะฮะ
พาปิกนิกกันไปเลย
แล้วช่วงผม
ใส่
ครับ
กางเกงเลครึ่งท่อนอ๋อ
ใส่กางเกงเลไปกัน
เกงเลครึ่งท่อน
คือสบายเหมือนอยู่บ้าน
ได้ สบายสบาย
ใช่เท้าแตะบางคนชุดนอนน่ะคือกะเมา
เออ
อืม
แล้วถึงเตียงหลับปุ๊บ
เออ
แล้วมีช่วงหนึ่งมีช่วงแบบมือปรับสายเดี่ยว
อ่าอ่า
เออ
คือช่วงที่แบบว่า
อ่า
โซนนิ่ง
ห้ามโซนนิ่งครับ
อ่าอ่า
เออ
พอตำรวจมาปั๊บ
แรงแรงเลยตอนนั้น
ปี๊ดปี๊ดทุกคนนะครับนั่งลงอย่าเต้นอย่าเต้น
<laughs>
<laughs> แล้วทุกคนก็นั่งลงแล้วก็ทำเป็นแบบไม่เหมือนแบ๊
เออ
ไม่มีอะไร
วอ่ะแบ๊
แบ๊ว
เออ
วอ่ะพอตำรวจไปเหมือนทุกคนแบบทุก
เออ
ขึ้นกันเลย
คนต้องปุ๊บตื่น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 แล้วเพลงที่มันเปิดนะฮะ สาวแบบตอนแรกทุกคนนี่จะแบบฮิปฮอปตอนนั้นในช่วงแบบว่า
อ่าอ่า
Everyone going down the
Let's slow it down little
เด็กบีด
beat ตึ๊ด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 หรือไม่เพลงฝรั่งแบบว่า
bit อ่า อ่าอ่า
maybe in the club is going down นะฮะ
อ่า เออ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 
ทุกคนก็จะเต้นอยู่ประมาณนึงแต่พอช่วงใกล้ปิดนะฮะ
โหไปจริงว่ะ เออ
ครับ
สาวบางโพนั่นโกจริงๆตึ๊ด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 โอ้โหเต้นกันยับครับบางคนขึ้นบนแบบขึ้นบนเก้าอี้อ่ะซึ่งเก้าอี้มันก็
แล้วเต้นไหมทุกคนเต้นไหม
เออ
เหมือนเก้าอี้โต๊ะนักเรียนน่ะคือแบบผมไม่มีอะไรมั่นคง
ครับ
เรียกว่าที่เต้นอยู่เนี่ยอนาคตของชาติทั้งนั้นเลย
นะ ใช่
ผมได้เช็คแล้วล่าสุดสวีทดักยังอยู่นะฮะ
เออ ยังอยู่เหรอ
เขาย้ายที่ไปเปิดให้มันไกลมหาลัยให้ถูกกฎหมายนะฮะ
ยังอยู่ยังอยู่ ใช่ไหมใช่ไหม
เออ
อันเก่านี่เพื่อนผมงานเข้าครับ
ยังไงครับ
ครับ
ข้างหลังสวิตดักนี่นะฮะจะเป็นคลองน้ำแฉะน้ำแฉะ
อืม
เออ
คือน้ำดำๆเหมือนคลองแสนแสบนะฮะ
เออ
ของเน่าๆอย่างเงี้ยเหรอ
ครับมีพวกหญ้าเยอะขึ้นมาอย่างเงี้ย
ยืนคุยโทรศัพท์
ครับ
เพื่อนไปผลักเล่น
ทำไม
ผลักแล้วจับขึ้นมานึก feel ออกไหม
ครับ
เออเออดันแล้วดึงอ่ะ
ฮึบ วืดตึม
แล้วดึงไม่อยู่
ตึม
<laughs>
โอ้โห
โอ้แล้วน้ำอย่างเน่าเลยตรงนั้น
คุณครับ น้ำแฉะ
ตรงนั้นน้ำแย่
แล้วไงเที่ยวต่อ
ดำๆ โอ้กลับบ้าน
กลับเถอะไหว้กลับหอเถอะนะฮะเออ
โทรศัพท์พังไหมว่า
ครับ
บ้านมีตังค์แต่อายทั้งผับ
โอ
เออฝาก้ความคิดถึงไปด้วยนะสำหรับวัยรุ่นแถวรังสิตเดี๋ยวนี้ได้ข่าวว่ามีสละโสดอะไรนะ
ครับ ครับ
สละโสดเวอร์จินนะฮะ
มีเวอร์จิน
เวอร์จินอะไรดังกัน
ไอ้กิ๊เขียวรู้เยอะว่ะ
รู้ฮะ
ที่ใหม่ก็ยังรู้
ร้านน้องชายผมเปิดร้านผับแม่งตั้งชื่อห้องสมุดอีบ้า
เออเออ
เจ๊งครับเจ๊งครับ
เข้ามานั่งกันเงียบๆเออ
จะได้เข้ามาไง มาอีกสายหนึ่งดีกว่า
นะครับปราง
สักสายหนึ่ง
ปราง
น้องปรางสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อ๋อนี่มะปรางของเรานี่เอง
น้องว่าปรางนี่แรงแต่
สุดยอด สุดยอดมะปรางสบายดีไหมมะปรางไปเที่ยวไหนมาสงกรานต์
ไปกับไปบ้านยายค่ะไป
ไปบ้านใหญ่
เหรอครับ
นครสวรรค์มา
อ๋อแล้วยังโบกรถไปอยู่ไหมปาง
อ๋อ
เอ้ยอันนี้ไปกับแม่
อ๋อปางนี่
อ๋อ
อ๋อ
เคยมีปัญหาเรื่องการโบกรถ
มี
ไม่ได้ไปกับแก๊งเพื่อนที่แบบเด็กติดหรู
กับเพื่อน นะฮะ แล้วเป็นไงวันนี้มีงานอะไรปราง
ก็ คือมันได้ทั้งสองประเด็นเลยนะทั้งงานเข้าทั้
มันไม่
งประเด็น
ไม่จบ
จบมา
เออเออเออ
ใช่ใช่
อ่ะปางว่า
เออ
ยังไงครับ
มา
ก็คือน้องน้องปังอ่ะ
อืม
มันติดเกมอ่ะติดเกมมากอ่ะ
เกมอะไรเกมอะไรแล็กเกมเคาน์เตอร์เกมอะไร
ออนไลน์หรือว่าเครื่องเกมหรืออะไร
อืมเกมในคอมอ่ะคือแบบมันเข้าเว็บอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
อืม อืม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 
เออแต่แบบว่ามันจะเป็นแบบเกมพวกแบบเกมต่อสู้อะไรอย่างเงี้ย
อืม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 
อ๋อ
เออคือมันเล่นจนแบบว่าหนูเปลี่ยนคีย์บอร์ดมาหลายอันมากแล้ว
มันกดจนพังเลยใช่ไหมเดี๋ยวก่อนเปลี่ยนคีย์บอร์ดนี่มีหลายประเด็นแน่
อ๋อ ปุ่มจมปุ่มจม อืมอืมอืม
เออ
เพื่อนผมบางอันเปลี่ยนเพราะเปียก
เอาเดี๋ยว
บางปุ่มกดไม่ติด
เอออันนี้มีมันที่เรานั่งกินแล้วน้ำอะไรหกใส่ไง
ช็อต เอ
โอ้
เออโอ
อ
มันหนัก้มากเลย
เป็นไปได้
ตกใจตกใจ
แต่นี่มันเปลี่ยน
เปลี่ยนคีย์บอร์ดก็แล้ว
แล้วไงครับ
เพราะ ปุ่มอ่ะมันบุ๋มลงไป
อืม
อืมอืม
เออ
คือปุ่มบุ๋มลงไปตัวหนังสือแทบจะเลือนเพราะมันกดทั้งวันน่ะ
ใช่ ใช่
อ๋อแล้วเป็นไง
นั่นแหละแล้วคือแบบว่าเราคือแบบเวลาแบบเรียกมันหรือว่าใช้มันอะไรเงี้ยคือแบบ
เออ เออ
คือใช้สรรพนามว่ามันแล้วอะ
น้องมันจะ
เออมันอิดออดไม่ยอมมาโอ้เจ๊
จะเหวี่ยงอยู่ตลอดเวลา
อื
เออ
เออคือแบบบางทีแบบแม่เรียกเงี้ย
ม
เออ
ไป
อืม
มันเหวี่ยงใส่แม่เราแบบปี๊ดมากอะแล้วคือ
ไหมไปไหม
เออ
แบบเราอยากจะฆ่ามันทิ้งตรงนั้นเลยอ่ะ
โหก็ มันจะชนะอยู่แล้วอะ
เออ
อืม
เออ
เออ
อืมอืม
แล้วมีต้องซื้อบัตรเติมเงินไหม
เออ
ไม่ไม่ไม่ต้อง
ไม่ต้อง
อืม
เออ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 
นะ
เพราะคือแบบขนาดว่าที่บ้านมีเน็ตอย่างเงี้ย
อ่า
อืม
เราไม่ให้เล่นในบ้านใช่ป่ะเราบอกให้
อ่า
อืม
มันปิด มันพอเราบอกให้มันปิดปุ๊บสักประมาณ5 ทีมันจะหายไปแล้ว
อ่าอ่า
ไปไหนฮะ
ไปร้านเกมข้างนอก
โอ้โห นี่ติดหนักขนาด
โอ้มัน
เหมือนหลาน
นี่
สู้นะ
ผมเลยว่ะ
จริงๆอาจจะไม่ได้แค่เล่นอาจจะเป็นดีเจอยู่แคมฟ็อกหรือเปล่า
เดี๋ยวห้อง
ว่าต้อง on air ตลอด
7 ถอดแล้วใครไม่ถอดจะเตะออกนะ
เฮ้ยพี่คิว
เอ้ย อะไรที่อับชื้นอะไรที่อับโคจรอีกเข้าหมดนะฮะ
อีกได้หมดจริงๆแล้วเราทำไงอ่ะ
มีมาตรการขั้นเด็ดขาดไหมมีไหมเคยมีไหม
อืม
คือแบบเคยแบบว่าเราก็แบบจะกำหนดให้เล่นอย่างเงี้ย
อืม
ว่าเออเล่นวันละ2-3 ชั่วโมงเนี่ย
อืม
โอ้ยไม่พอเร็ว
พอนะ
อืมอืม
เวลไม่ขึ้นอ่ะ
อืม
เออก็คือแบบว่า พอแบบแรกๆเงี้ย
อืม
พอปังอยู่บ้านใช่ป่ะมันก็จะเล่นตรงเวลาอะไรเงี้ยแต่
อืม
ครับ
อืมอืม
พอถ้าเกิดปังออกข้างนอกมันก็จะเปิดตั้งแต่มันลืมตายันมันหลับตา
เออ ก็คือเล่น
โอ้ยนี่ช่วงปิด
อืม
ยาวไม่ไปไหน
ช่วงปิดเทอมด้วยแหละ
เทอมนี่ก็คือ
เออ
โอ้โห
ตลอดทั้งวันเอางี้แนะนำนะถ้าอยากให้น้องไม่ต้องอยู่หน้าคอมนานๆนะแต่ว่าเกมยังรันอยู่บอกให้น้องเปิดบอทสิ
ปล่อยบอทไงมันมีรับจ้างเปิดบอทเยอะแยะ
เดี๋ยว ไม่ได้เล่นเคาน์เตอร์แล้วหาเพื่อนมาแบบไม่มีเพื่อนเล่น
หรือว่าเดี๋ยวติดต่อทิ้งเบอร์ไว้หลังไมค์เดี๋ยวให้ EQ โทรหา